เสียงทิดเชียงร้องห้ามพี่เขยเสียงดังลั่น เป็นเวลาที่ทิดดาวซึ่งเป็นพี่เขยกำลังปีนลงไปจากนั่งห้าง หลังจากที่ทั้งคู่ได้ยิงหมูป่าได้ตัวหนึ่งไม่นาน ก็ไม่รู้ว่ามีพรานเฒ่าโผล่มาจากไหน จู่ๆก็มาลากเอาหมูป่าที่พี่เขยกับน้องเมียสองคนได้ยิงไว้ ทิดเชียงนั้นแม้จะเป็นพรานที่มีประสบการณ์น้อย แต่ก็เป็นคนที่ถือเอาความปลอดภัยไว้เสมอ ไม่เคยประมาทยามเมื่ออยู่ในผืนป่า ทิดดาวผู้เป็นพี่เขยแม้จะเป็นพรานมานาน กับเดือดดาลควบคุมสติของตัวเองไม่ได้ ลืมนึกถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรานเฒ่าผู้นั้นเป็นใครมาจากไหน กลางผืนป่าดึกๆดื่นๆแบบนั้น ไม่มีทางที่คนธรรมดาจะไปเดินเพ่นพ่าน แถมยังเข้ามาลากเอาหมูป่าที่คิดว่าพรานเฒ่าชราแบบนั้นคงจะแบกเอาไปไม่ไหวแน่ แต่กลับคิดผิดที่เห็นว่าแก่เฒ่าขนาดนั้น หมูป่าตัวขนาดใหญ่ยังลากเอาไปได้อย่างสบาย ทิดดาวเมื่อกระโดดลงไปถึงพื้นก็วิ่งตามไปติดๆ โดยมีเสียงของทิดเชียงร้องห้ามอยู่บนนั่งห้าง แต่ทิดดาวไม่ฟังอะไรแล้ว เพราะคิดว่าตัวเองก็มีปืนติดมือมาด้วย เมื่อลับสายตาจากทิดเชียงไปไม่นาน ก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัด ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทไป ทิดเชียงหวังเพียงว่าพี่เขยจะปลอดภัยกลับมา แต่จนแล้วจนรอด ทิดดาวก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่นั่งห้างอีกเลย ทิดเชียงนั่งกระวนกระวายกระสับกระส่ายด้วยความเป็นห่วงพี่เขยอยู่บนนั่งห้าง จนฟ้าสางจึงได้รีบลงไปจากนั่งห้างเพื่อจะเข้าไปดู ก็พบว่าพี่เขยถูกฆ่าตายไปแล้ว จากสภาพที่เห็นน่าจะเป็นฝีมือของเสือ เพราะว่าที่ลำคอของพี่เขยนั้นถูกกัดกระชากเนื้อหนังหายไปเกือบหมด เนื้อหนังส่วนสะโพกถูกกัดฉีกกินจนเหลือแต่กระดูก ช่องท้องถูกกระชากลำไส้ออกมากัดกินจนเกือบหมด ส่วนซากหมูป่าไม่มีร่องรอยถูกกัดกินแต่อย่างใด คาดว่าเสือน่าจะชอบรสชาติเนื้อหนังของคนมากกว่า แต่ทิดเชียงแปลกใจว่าพรานเฒ่าผู้นั้นหายไปไหน เมื่อทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น จึงรีบกลับออกจากป่าเข้าไปที่หมู่บ้าน แจ้งข่าวร้ายให้กับพี่สาวและชาวบ้านได้รับรู้ ว่าบัดนี้ได้มีเสือออกมาฆ่าพี่เขยของตนเองตายไปแล้ว ชาวบ้านจึงได้ช่วยกัน เข้าไปในป่าเพื่อจะนำเอาร่างของทิดดาวออกมา ซึ่งตอนไปถึงคาดว่าเสือคงจะย้อนกลับมากินเหยื่ออีกครั้ง ทำให้เนื้อหนังถูกกัดกินหายไปมากกว่าเก่า สุดท้ายจึงได้ตัดสินใจทิ้งร่างของทิดดาวเอาไว้ ห้ามคนไปแตะต้องอย่างเด็ดขาด เพื่อจะเอาร่างของทิดดาวไว้ใช้นั่งซากเสือ และเอากลับไปเพียงแค่ซากหมูป่าที่ยิงได้ โดยที่จะมีพรานเข้ามานั่งห้างดักล่าเสือที่มันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกเป็นแน่แต่เมื่อปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วกลับกลายเป็นว่าจะปล่อยให้ทิดเชียงกับนางแหวนพี่สาวเข้ามานั่งห้างดักยิงเสือเพื่อแก้แค้นให้กับผัวด้วยตัวเองซึ่งการจากไปของทิดดาวผู้เป็นผัวในครั้งนี้สร้างความเครียดแค้นให้กับนางแหวนเป็นอย่างมากนางได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าถ้าหากไม่สามารถจะฆ่าเสือได้ก็จะขอตายตามผัวไปด้วยอีกคนสองพี่น้องย้อนกลับไปจัดเตรียมอาวุธข้าวปลาห่อใส่ใบตองยัดใส่ย่ามพากันย้อนเข้าป่าไปยังร่างของทิดดาวอีกครั้งทั้งคู่ปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้าง ช่วงเวลาค่ำๆขณะที่ทิดเชียงกำลังนั่งกินข้าวห่อด้วยความหิวแต่นางแหวนกลับไม่ได้รู้สึกหิวเพราะยังคิดถึงผัวอยู่ไม่คิดว่าทิดดาวจะต้องมาจากไปไวขนาดนี้แต่เวลานั้นไม่กล้าแม้แต่จะมองลงไปที่ร่างของผัวเพราะช่วงเวลาที่มาเจอศพนั้นแทบจะดูเขาเดิมไม่ออกแล้วยิ่งเวลานี้บวมอืดขึ้นมายิ่งดูยิ่งน่าสยดสยองแม้ว่านางแหวนเองจะเคยเข้าป่านั่งห้างมาตั้งแต่เป็นสาวรุ่นไม่เคยนึกหวั่นใจหรือว่ากลัวสิ่งใดมาก่อนก็ตามแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาสองพี่น้องสอดสายสายตามองหาความเคลื่อนไหวไปรอบๆแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าไอ้เสือลายพาดกรนั่นมันจะย้อนกลับมากินเหยื่อ นางแหวนเฝ้ารออยู่อย่างกระวนกระวายใจ กลัวว่าเสือมันจะไม่ย้อนกลับมาอีกถ้าเป็นเช่นนั้นคงจะแก้แค้นให้กับผัวคงลำบากทั้งสองอยู่บนนั่งห้างจนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นไอ้ลายพาดกรก็ไม่ยอมโผล่มาให้เห็นสองพี่น้องก็เลยตัดสินใจว่าจะรอจนกว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันย้อนกลับมา ช่วงเวลากลางวันจึงได้ผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อน ปล่อยให้ทิดเชียงน้องชายหลับเอาแรงไปก่อนล่วงหน้านางแหวนเฝ้ามองสังเกตไปจนทั่วแต่ก็ไม่ยอมมองลงไปที่ร่างของทิดดาวที่บัดนี้บวมอืดเขียวช้ำดำสนิทจนจำเขาเดิมไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่จนนางแหวนเผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มีเสียงเรียกอยู่ด้านล่าง ลืมตาขึ้นมาเห็นน้องชายกำลังปีนลงไปด้านล่างโดยที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและผู้ที่เรียกอยู่ด้านล่างนั่นก็คือทิดดาวแวบแรกนั้นนางแหวนรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกแต่พอสายตาเหลือบไปเห็นร่างที่บวมอืดเขียวช้ำซึ่งอยู่ห่างออกไปจากจุดนั้นไม่ไกลนักก็ใจหายวับหันลงไปมองน้องชายซึ่งลงไปถึงพื้นแล้วท่าทางของทิดเชียงน้องชายเหมือนกำลังเหม่อลอยไม่ได้รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรและร่างที่เห็นว่าเป็นทิดดาวนั่นกลับยืนแสยะยิ้มรออย่างพอใจ พริบตาเดียวมันก็กระโจนพุ่งเข้าใส่ทิดเชียงแต่ร่างที่เห็นว่าตอนแรกนั้นเป็นทิดดาวมันได้เปลี่ยนกลายเป็นร่างของเสือลายพาดกรไปในชั่วพริบตาด้วยความตกใจนางแหวนรีบคว้าปืนยิงสวนลงไปแต่ก็ยังช้ากว่าคมเขี้ยวของมันที่ขย่ำเข้าที่หัวไหล่ของทิดเชียงแต่กระสุนก็ได้ฝังเข้าไปที่กลางแผ่นหลังของมันอย่างจังเช่นกัน ด้วยพิษของกระสุนทำให้ลายพาดกรนั่นผงะละจากร่างของทิดเชียงเสียงมันร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหและเจ็บปวดแงนขึ้นไปมองนางแหวนที่อยู่บนนั่งห้าง พอเห็นว่านางแหวนกำลังจะยิงซ้ำจู่ๆมันก็รีบหันหลังกระโจนหนีไปกระสุนปืนของนางแหวนยิงไล่หลังไปแต่ไม่ถูกตั้งสติได้รีบปีนลงมาช่วยน้องชายที่บาดเจ็บอยู่ด้านล่างทิดเชียงก็เริ่มรู้สึกตัวและร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดโชคดีที่บาดแผลจากคมเขี้ยวของมันไม่ลึกมากนักแต่ก็ต้องรีบพาน้องชายกลับออกมาจากป่าเข้าไปรักษาตัวที่หมู่บ้านทันที ส่วนตัวของนางแหวนได้กลับมาจัดเตรียมข้าวห่ออาหารแห้งใส่ย่าม ก่อนจะออกจากหมู่บ้านก็มีพรานที่ต้องการจะตามไปด้วยแต่นางแหวนไม่ต้องการให้ใครไปช่วยเหลือคิดว่าตนเองตัวคนเดียวก็สามารถที่จะฆ่าเสือสมิงนั่นได้จึงได้มีพรานเฒ่าในหมู่บ้านนำกระสุนอาคมมาให้จำนวนหนึ่งพร้อมกับเครื่องรางเพื่อให้ป้องกันตัวเผื่อว่าเสือสมิงนั่นมันมีฤทธิ์ขึ้นมากระสุนปืนธรรมดาอาจไม่สามารถที่จะฆ่าให้มันตายสนิทได้ และกระสุนอาคมนี้จะทำการสะกดวิญญาณของมันไปด้วยหลังจากที่มันตายไปแล้วพรานและชาวบ้านต่างก็เชื่อใจนางแหวนว่าจะสามารถที่จะจัดการกับเสือสมิงนั้นได้ตัวเอง นางแหวนรีบสาวเท้าเดินกลับเข้าป่าไปทันทีเมื่อไปถึงก็ไม่กล้าที่จะมองไปที่ร่างของทิดดาวคาดว่าเสือคงยังไม่ได้ย้อนกลับมากินเหยื่อแม้ว่ามันจะบาดเจ็บจากการที่โดนยิงไป แต่สัญชาตญาณของสัตว์ร้ายความหิวโหยไม่สามารถที่จะทำให้มันหวาดกลัวต่อสิ่งใดๆได้แม้ว่าจะอยู่ในช่วงอาการเศร้าโศกแต่นางแหวนก็ได้ล้วงเอาข้าวห่อออกมากินเพื่อที่ตนเองจะได้มีเรี่ยวแรงฆ่าเสือสมิงเพื่อล้างแค้นให้กับผัวให้ได้ และสู้กับชีวิตต่อไปที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่ออิ่มหนำจนมีเรี่ยวแรงขึ้นมาแล้วเกิดความรู้สึกอยากให้เสือลายพาดกรนั่นมันโผล่มาเร็วๆ และมันก็เป็นไปอย่างที่นางแหวนได้คิดเอาไว้ช่วงเวลาโพล้เพล้ก็มีร่างของใครคนใดคนหนึ่งเดินดิ่งใกล้เข้ามาตรงบริเวณที่นางแหวนนั่งห้างอยู่ใกล้กับร่างของทิดดาวเมื่อเข้ามาใกล้ในระยะสายตาถึงได้รู้ว่าร่างนั้นก็คือร่างของทิดดาวที่ยังมีรอยคราบเลือดแห้งเกอะกรังติดอยู่ตามร่างกายด้วยเหมือนว่ามันบาดเจ็บแต่ไม่มากนักเมื่อมาถึงมันก็มองขึ้นไปบนนั่งห้างซึ่งบัดนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนนั่งห้าง ตอนที่นางแหวนเหยียบย่ำกลับเข้ามาก็ได้จัดการมัดห้างขึ้นมาใหม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเมื่อร่างของทิดดาวเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นมันก็กลับคืนร่างเป็นเสือลายพาดก่อนดังเดิมเยื้องย่างไปกัดฉีกกินร่างของทิดดาวที่นอนแน่นิ่งอยู่นางแหวนพยายามที่จะไม่มองไปที่ร่างของทิดดาวและพยายามยกปืนเพ่งไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนั่นกระสุนอาคมที่บรรจุอยู่ในลำกล้องก็ถูกสับไกระเบิดตูมพุ่งเข้าไปที่ร่างของมันอย่างจังร่างเสือสมิงที่กำลังกัดกินเนื้อหนังของทิดดาวอยู่ก็ก้มลงไปนอนดิ้นพล่านหันขึ้นมาเห็นนางแหวนซึ่งอยู่บนนั่งห้างอีกฝั่งหนึ่งจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายมาเป็นร่างของทิดดาว ร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดกระเสือกกระสนมาทางใต้นั่งห้างของนางแหวนเหมือนมันกำลังจะใช้สายตาสะกดเพื่อให้นางแหวนอยู่ในคำสั่งของมันเหมือนที่มันออกคำสั่งให้ทิดเชียงน้องชายปีนลงไปจากนั่งห้างเพื่อจะได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันแม้จะถูกกระสุนอาคมเข้าไปอย่างจังแต่ไอ้ลายพาดกรนี่ก็ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์มันไม่สามารถที่จะสะกดนางแหวนได้ด้วยพุทธคุณเครื่องรางของขลังที่อยู่กับนางแหวนกระสุนอาคมถูกยัดใส่เข้าไปในลำกล้องอีกครั้งนางแหวนคิดในใจว่าจะต้องยิงให้ถูกจุดสำคัญถึงจะสามารถฆ่ามันได้ร่างของทิดดาวที่แดงฉานไปด้วยเลือดที่อยู่ด้านล่างส่งเสียงอันแหบแห้งร้องบอกให้นางแหวนให้ลงไปหานางแหวนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่หลงกลมันง่ายๆกระบอกปืนที่ส่องลงไปก็สับไกลทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นร่างของมันก็หงายหลังผึ่งกระสุนอาคมเจาะเข้าไปที่กลางแสกหน้าทะลุท้ายทอยร่างที่เห็นเป็นทิดดาวถึงกับตาเหลือกถลนอ้าปากค้าง เลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและรูกระสุนร่างของมันกลับกลายเป็นร่างเสือลายผาดกรอีกครั้งตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีเอาตัวรอดแต่มันก็ช้าไปเสียแล้วเพราะกระสุนอาคมเจาะเข้าไปที่จุดสำคัญมันตะเกียกตะกายออกไปได้ไม่ถึงวาก็ขาดใจตายคาที่ นางแหวนรู้สึกสาแก่ใจที่สามารถล้างแค้นให้กับผู้เป็นผัวได้แต่ก็ต้องทนอยู่บนนั่งห้างทั้งคืนจนรุ่งเช้า ด้วยจิตใจที่ว้าวุ่นบอกไม่ถูกว่าคิดอะไรอยู่พอฟ้าสางก็ต้องรีบปีนลงจากนั่งห้างกลับเข้าไปที่หมู่บ้านพอเห็นนางแหวนกลับเข้าไปถึงหมู่บ้านทิดเชียงก็รู้ว่าพี่สาวได้ฆ่าเสือสมิงนั่นตายแล้วก็เลยปล่อยให้พี่สาวพักผ่อนส่วนทิดเชียงกับชาวบ้านอีกหลายคนได้ช่วยกันเข้าไปนำเอาร่างของทิดดาวออกมาจากป่า ส่วนร่างเสือสมิงได้จัดการเผาทิ้งตามคำสั่งของผู้เฒ่าในหมู่บ้าน เรื่องเสือสมิงไม่ว่ายุคไหนๆที่เคยผ่านมาจนถึงสมัยนั้น ต่างก็เคยพบเจอกันมาแล้วหลายรุ่น หลังสิ้นสุดรุ่นของนางแหวนกับทิดเชียงไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ชาวบ้านจึงได้ใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังเรื่อยมา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และหวังว่ามันคงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีก